สวัสดีครับสวัสดีครับขอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป๊อตวันนี้เป็นโอกาสอันดีเลยที่ได้มาเยี่ยมชม
ครับ
Ming Artspace นะครับอยากจะให้คุณป๊อตช่วยเล่าให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยว่า
ครับ
ตอนนี้ Ming Artspace จัดนิทรรศการอะไรบ้าง
ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ของ Ming Artspace นะครับ ชื่องานจปลจีนปนลาวเซรามิก ซึ่งจะเป็นงานจากอาจารย์ทางภาคอีสาน อุดร นครราชสีมา ขอนแก่น และก็บุรีรัมย์สี่จังหวัดด้วยกันนะครับ
โอ้นี่ก็เป็นการรวมศิลปินจากภาคอีสาน
ใช่ครับ
จำนวนมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
จริงๆน่าสนใจมากเลยนะครับว่าจีนมาอยู่กับ Ming Artspace แล้วมันไปเกี่ยวพันกับศิลปินอีสานได้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ก็คือที่เกี่ยวพันกันเพราะว่าตัวศิลปินอีสานเนี่ยบางคนก็มีเชื้อจีน แล้วก็มีลูกศิษย์ที่เป็นจีน ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆตรงนี้เพื่อที่จะมีอะไรที่เข้ากับตัวแกลเลอรี่เอง แล้วก็มีความแปลกใหม่สำหรับงาน Exhibition สำหรับเซรามิก ซึ่งก็มีไม่มากสำหรับประเทศไทยนะครับงานเซรามิก
การผสมผสานวัฒนธรรมของจีนกับคนอีสานเข้าด้วยกันเนี่ยมันทำให้สร้างเป็นงานศิลปะได้ยังไงบ้างครับทำไมคุณปอถึงได้คิดหัวข้อนี้ร่วมกับศิลปินขึ้นมา
ครับ อันนี้เนี่ยก็คือต้องประชุมกันก่อนว่าตกลงจะมีอาจารย์ท่านใดบ้างที่ทำแนวไหน
อ๋อ
เราจะไม่บังคับนะครับว่าอาจารย์จะทำยังไง แต่ว่าให้คอนเซปต์ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องของจีนและลาวผสมกันเท่านั้น
อือหือ
ซึ่งก็ออกมาก็น่าสนใจแล้วก็มีมีความเป็นจีนปนลาวจริงๆนะครับ
จริงๆการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างจีนกับลาวเนี่ยหรืออีสานเนี่ยเข้าด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะยากนะครับยากไหมครับ
ตอนแรกผมคิดไม่ออกนะครับว่าทางศิลปินเซรามิกที่จะออกมาจีนปนลาวจะเป็นยังไง แต่พอวันที่ส่งงานมาเนี่ยก็คือมันออกมาเป็นตามโจทย์ที่เราคุยกัน
อืม
คอนเซปต์ที่เราคุยกัน ซึ่ง
แสดงว่างานจะน่าสนใจมากเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาเยี่ยมชมงานกันดูนะครับว่าความน่าสนใจของการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีนกับลาวหรืออีสานบ้านเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจและน่าตื่นเต้นยังไงหลังจากที่เราได้ชมภาพรวมของงานนิทรรศการในครั้งนี้แล้วนะครับก็น่าสนใจนะครับอยากให้ทาง คุณป๊อตซึ่งเป็นเจ้าของ Ming Artspace เนี่ยนะครับ ได้สรุปให้เราฟังหน่อยว่า งานนิทรรศการในครั้งนี้ มีศิลปินกี่ท่านแล้วก็มาแสดงงานอะไรบ้างครับ
ครับขอบคุณครับศิลปินมีทั้งหมดห้าท่านนะครับแล้วก็ศิลปินรับเชิญอีกสี่ท่านรวมทั้งหมดเก้าท่านด้วยกันศิลปินห้าท่านหลักเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็มีตำแหน่งทางวิชาการ ซึ่งก็จะมีลูกศิษย์ซึ่งคอยติดตามมาด้วยก็จะเป็นศิลปินรับเชิญ
เท่าที่ผมเห็นงานจำนวนมากเลยนับนับเกือบไม่ถ้วนเลยนะเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดประมาณกี่ชิ้นครับที่แสดงในครั้งนี้
น่าจะประมาณเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นครับ
โอ้เป็นจำนวนที่เยอะเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นจากศิลปินในนิทรรศการจีนปนลาวในครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วงานเราจัดกันถึงวันไหนครับเนี่ย
เออก็เราจัดกันมา ก็ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าจะสิ้นสุดวันอาทิตย์ที่สิบสามตุลาคมนี้
อ๋อสิบสามนี่เองเหรอครับนี่นี่เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหใกล้แล้วนะเนี่ย
ครับใช่ครับ ครับ
โอกาสสุดท้ายแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ขายขายออกไปได้เยอะมากพอสมควรก็ยังพอมีที่จะให้เป็นเจ้าของนะครับ
โอ้เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกท่านนะครับนี่เป็นช่วงโอกาสสุดท้ายแล้วครับ วันที่สิบสามนี้งานจะหมดแล้วนะครับงานจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นจากศิลปินนะครับในนิทรรศการจีนปนลาวในครั้งนี้เป็นงานที่น่าสนใจนะครับเป็นการประสานระหว่างวัฒนธรรมของ คนจีนกับคนอีสานนะครับ ที่เราเรียกกันว่าจีนปนลาวในครั้งนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านมาชมงานในสัปดาห์สุดท้าย ในครั้งนี้นะครับ